สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้ Pisit tv มาที่ปราณบุรีนะครับ มาตรงนี้นะครับ ถนนปราณบุรี มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนะครับ ของเจ๊แต้วนะครับ นี่เจ๊แต้วกำลังปรุงอยู่นี่ได้มาแล้วนะครับ ส่งมาแล้วนี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำนะครับ เส้นเล็ก นี่ครับเจ๊แต้วครับ นี่ก็ที่นั่งรับประทาน มีโต๊ะให้นั่งหน้าร้านนี่นะครับ สวัสดีครับ